ทันทีที่สิ้นเสียงแตรเตรียมเรือเข้ารบ เป็นสัญญาณที่รู้กันว่าเรือหลวงสิมิลันได้พ้นร่องน้ำเข้าสู่ทะเลเปิด และพร้อมเข้าสู่การปฏิบัติภารกิจในอ่าวเอเดนและชายฝั่งโซมาเลีย โดยการดำเนินการกว่าที่เรือจะเดินทางได้ทุกแผนกต้องเตรียมความพร้อมล่วงหน้ามากกว่า หก ชั่วโมง อย่างเช่นแผนกเดินเรือก็ต้องเดินระบบเข็มทิศไยโล แผนกช่างกลก็ต้องเตรียมเครื่องจักรใหญ่และเก็บอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆที่อยู่บนบกอย่างเช่นสายไฟสายน้ำให้เรียบร้อย ก่อนการเดินทางครึ่งชั่วโมงจ่ายามจะประกาศเตรียมการออกเรือขั้นหนึ่ง ซึ่งมีการปฏิบัติการคือการเซตระบบเข็มทิศ อุปกรณ์การเดินเรือทั้งหมด รวมทั้งทดลองระบบสื่อสารและการทำงานของเครื่องจักร จากนั้นจะเข้าสู่การเตรียมการออกเรือขั้นที่สอง ซึ่งจะดำเนินการก่อนการออกเรือ สิบห้า นาที ด้วยการทดลองอุปกรณ์การเดินเรือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหางเสือ สัญญาณหวูด รวมทั้งการเดินเครื่องจักรใหญ่ ที่ต้องโอนการบังคับการจากห้องควบคุมห้องเครื่องจักรใหญ่มายังสะพานเดินเรือ เมื่อผู้บังคับการเรือเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยจะสั่งการเตรียมออกเรือ โดยใช้สัญญาณแตรเป่าสัญญาณเตรียม และประกาศเตรียมออกเรือ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกแต่ละฝ่ายต้องประจำสถานีของตนเอง ทั้งการปลดเชือกทุกเส้นออกจากพุกหรือหลักผูกเชือก เพื่อให้เรือสามารถเคลื่อนออกจากท่าเรือ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอน การออกเรือที่ฟังดูเหมือนอาจจะง่าย แต่ก็มีกระบวนการที่น่าสนใจ และต้องอาศัยความร่วมมือและความพร้อมเพรียงจากทุกภาคส่วน ที่จะช่วยให้เรือลำนี้สามารถแล่นออกมาได้ นาทีสุนทรปั้นถ่ายภาพ อานนพหมั่นพูนรายงาน